ผมคลิปนี้ก็ ประกอบนะครับแบต ซองนะครับใช้กับรถไฟฟ้านะครับขนาด เจ็ดสิบสอง โวลต์ สิบหก แอมป์นะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่มือสองนะครับ สิบหก แอมป์นะครับ ก้อนละ สามจุดเจ็ด นะครับเต็มอยู่ที่ สี่จุดสอง นะครับ ตัวนี้ค่า C เขาเคลมว่านะครับผู้ผู้ขายเนี่ยมันอยู่ที่ ยี่สิบสี่ นะครับเพราะฉะนั้น ยี่สิบสี่ คูณด้วย สิบหก แอมป์ก็จะเท่ากับประมาณ สามร้อยหกสิบ แอมป์นะครับในการ จ่ายกระแส ชั่วขณะนะครับก็ถือว่าใช้รถไฟฟ้าในเยี่ยมเลยนะครับถ้าเป็น ยี่สิบสี่ อย่างที่เขาว่านะครับตัวนี้ พอดีซื้อแบตจากจีนมานะครับ ยี่สิบ แอมป์เนี่ยแต่ว่าจริงๆมันตัวแบตเล็กๆเองนะครับแบตซองเล็กๆเอง ขนาดตัวนี้ สิบหก แอมป์มันยังใหญ่กว่าประมาณ สอง เท่าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคงจะเชื่อไม่ได้นะครับ ของจีนที่เราซื้อมานะครับ เพราะฉะนั้น ก็เลยมันเสื่อมมันก็เลยเรามาประกอบเองนะครับก็จะใส่รถไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ค่า ไอ อาร์ นะครับของแต่ละก้อนเนี่ยใกล้เคียงนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสอง นะครับ ให้เขาคัดมาให้ก็ประมาณนี้นะครับก็คือว่าถือว่าใช้ได้นะครับ ตอนนี้ก็ ต่อพวกไอ้ บี เอส นะครับ แล้วก็จะซีลนะครับด้วย เทปนะครับ พี วี ซี นะครับ เราจะไปลองกับรถ AJ นะครับ ผมก็ตอนนี้ก็ เช็คเรียบร้อยนะครับ จะซีลด้วย พี วี ซี นะครับ สิบหก แอมป์ นะครับ ยี่สิบสี่ นะครับ มันจะใช้กับ รถไฟฟ้า AJ นะครับ ซีไลได้แรงขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวมาประกอบครับ การต่อ บี เอส ก็เหมือนกับการต่อแบต lithium ฟอสเฟตที่เป็นก้อนนะครับ มันก็เหมือนกันนะครับแต่ lithium ตัวนั้นมันจะค่าแรงดันอยู่ที่ สามจุดสอง โวลต์นะครับตัวนี้เป็น สามจุดเจ็ด นะครับมันคนละชนิดกันนะครับเป็นแบตซองนะครับ อันนี้เราก็จะ
มันลูกน้องมันก็ได้มันปัดหลังอยู่นี่มัน
แพ็ค ก็จะแพ็คนะครับ ครับผมเนื่องจากสั่ง ซีลนะครับ พี วี ซี มาผิดเบอร์นะครับ <laughs> เดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวสั่งมาอีกนะครับมาหุ้มอีก อ่าครับอันนี้ก็ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยอาจจะลองนะครับอาจจะไม่สวยงามนะครับ แต่ก็ถือว่าปลอดภัยใช้ได้นะครับดูจาก การเดินสายแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ นะครับสิบหกแอมป์เจ็ดสิบสองโวลต์นะครับยี่สิบสี่ครับเดี๋ยว ประกอบลองใส่รถดูก่อนนะครับ ผมก็ตอนนี้ก็ แพ็คแล้วก็ ประกอบอ่าเข้าไปในรถนะครับ AJ นะครับ แต่ก่อนนี่เป็น นี่ครับเนี่ย ซื้อมา รู้สึกว่าประมาณ เก้าพัน นะครับ เขาบอกว่า ยี่สิบ แอมป์นะครับ ยี่สิบ แอมป์ เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับชาร์จเต็มอยู่ที่ แปดสิบสี่ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเราใช้เครื่องชาร์จตัวเก่าของเขานะครับ ตัวนี้มันรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะครับแอมป์ เดี๋ยวเราจะมาลองของใหม่นะครับ สำหรับใครที่มีรถรุ่นนี้นะครับหรือว่าเจ็ดสิบสองโวลต์นะครับ สิบหก แอมป์นะครับ ยี่สิบสี่ อ่ะมาดูว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ จะจวดขนาดไหน อ่ะเรา ดูที่ อ่า ใช้ขาตั้งนะครับก่อนนะครับ ดูที่ความเร็วนะครับเกียร์หนึ่งเนี่ยปกติมันจะอยู่ที่ สี่สิบ นะครับสี่สิบนิดๆนะครับอ่าตัวนี้ได้เท่าไหร่ดูนะครับ อ่าเกียร์หนึ่งนะครับ โอ้ห้าสิบเลยนะครับรู้สึกว่าจะแรงมากนะครับแรงมาก ลองเกียร์สองนะครับ โอ้มอเตอร์ดังวี่เลยนะครับ อ่ะมาขับจริงนะครับขับจริงเป็นไง เราจะไปส่งน้ำนะครับ ปกติรถคันนี้ก็ขนแก๊สส่งน้ำส่งอะไรนะครับ โอ้ โอ้ แรง เพชรเอาน้ำใส่ให้หน่อย ยี่สิบสี่โอ้โหแน่นอนนะครับยี่สิบสี่แต่ว่าเราซื้อมือสองนี่อาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับแต่ว่า รู้สึกว่ามันประทับใจเลยครับตัวนี้เป็นแบตของโดรนนะครับโดรนที่ทำการเกษตรนะครับ โดรนลอยน้ำลอยฟ้านะครับขนปุ๋ยได้ นะครับ ทางผู้ขายเขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยใส่ปุ๋ยห้าสิบกิโลนะครับ เป็นโดรนเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ โอ้แรงมากครับ นี่ไม่มีตกเลยนะครับ ไม่มีตกเลย โอ้แต่ก่อนนี่ ลูกเดิมนี่บิดปั๊บนี่ ไอตัว ไฟที่โชว์แบตนะครับลูกแบตเนี่ยมันตกวูบเลยนะครับ โอ้ตัวนี้แรงมาก เดี๋ยวจะไปตัดหน่อไม้นะครับเนี่ยเสร็จนี้ไปตัดหน่อไม้ต่อ ครับผมตอนนี้อ่าลองนะครับพาเด็กๆมาสามคนนะครับรถบรรทุกสามนะครับผู้ใหญ่หนึ่งเด็กสองนะครับ อ่าเรามาดู นะครับดูเรา ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่สิบสามเราจะบิดคันเร่งนะครับมันจะกระตุกไหม อ่าถ้าซีซีเยอะนะครับไอ้ค่าซีเยอะนี่มันมันจะพุ่งกระชากเลยนะครับ อ่าดูนะครับ เอาจับดีๆเด็กๆโอ้โห พุ่งเลยครับผม เอฟ ซี อ่าตัวนี้โอเคเลยนะครับแบตถือว่าโอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวจะ เอาลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับในการสั่งซื้อนะครับ อ่ามาดูเกียร์หนึ่งมันจะได้เท่าไหร่ครับแต่ก่อนมันแค่สี่สิบ ถ้าเป็ดแบตกาฟินนะครับมันจะได้ประมาณสี่ไม่เกินสี่สิบห้านะครับ อ่าก็ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่า แรงบิดนี่ อ่าออกตัวเนี่ยมันจะกระชากเห็นได้ชัดเจนนะครับอ่าเพราะฉะนั้นการขึ้นเขานี่มัน มันน่าจะดีกว่าเดิมนะครับ อ่ะไอเกียร์สอง โอ้เกียร์สอง กดในพุ่งเลยนะครับ โอ้แรงแรงแรงกว่าเดิมเยอะนะครับ อ่าตัวนี้ AJ เนี่ยมันมันล็อกความเร็วที่หกสิบนะครับ เอฟ ซี อ่าเพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่เปลี่ยนกล่องหรือว่าไม่จูนกล่องนี่มันก็วิ่งไม่ได้เกินหกสิบนะครับ รู้สึกว่ามันจะ
กินแล้วมันไหน
ดีกว่าแบตที่มากับรถนะครับ แล้วก็แบตที่ช่างเอเปลี่ยนรอบก่อนอ่ายี่สิบแอมป์นะครับ อ่าตัวนี้มันสิบหกแอมป์แต่ว่า ค่า C มันเยอะอ่ามันก็เลยทำให้การขับขี่สนุกมากเลยนะครับนะเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปตอน อ่าลากหน่อไม้นะครับ อ่าตอนนี้ก็ถึงป่าหน่อไม้ครับ ก็ให้เด็กๆหักหน่อไม้โอ้รถนี่มัน แรงบิดดีมากๆนะครับ ดีมากๆสนุกเลย อ่าขับเหมือน ดีดีกว่ารถใหม่นะครับ ความรู้สึกดีกว่ารถใหม่เยอะเลยเพราะว่ามัน ระบิดค่อยๆนี่กระตุกเลยนะครับ อ่ามัน ที่จริงมัน
เฮ้เฮ้เฮ้
น่าจะอันตรายนะครับเนี่ย
ชนหนู คุณลุง ใส่ยังไง
ถุงใหญ่เต็มๆนะครับ ที่จริง ประมาณสองสามถุงนะครับ ที่ช่างเอเก ลากเกไปแต่ละปีนะครับ อ่า ปีนี้มันเพิ่งเริ่มออกนะครับ เพราะว่ามันจะออกช้าหน่อยเป็นหิน นะครับ อ่าตอนนี้ จะมาทดสอบนะครับ หลังจากเปลี่ยนแบตตัวนี้นะเพียวๆนะครับ ไม่ได้ใช้ผสมอะไรนะครับอ่าสิบหกแอมป์นะครับ อ่ายี่สิบสี่นะครับ มือสองด้วยนะครับ มันจะแรงขนาดไหน ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ สั่งช่างเอได้
เอาไม่มาหน่อย
จะประกอบให้ครับ
เอาแต่นี้ให้น้องด้วย
ครับผมมาดูแรงบิดช่องออกตัวนะครับ เกียร์หนึ่งเป็นไง เหมือนเดิมไหม โอ้เหมือนเดิมครับ กระชากเหมือนเดิมครับ อ่า ถ้าการคายประจุมันดีนะครับอ่าค่า C มันเยอะนี่ มันก็จะมีผลต่อการขับขี่มากเลยครับ เอฟ ซี เนี่ยดู ขนาดไม่ได้ชาร์จมานะครับ มือสองไม่ได้ชาร์จมาก็แบตก็ยังเต็มอยู่นะครับ วันนี้ก็วิ่งได้ประมาณห้ากิโลนะครับ หลังมาจากบ้านนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ใครสนใจก็คอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ